สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับพบกับพ่อใหญ่กี้ konpataiban นะครับ หลังจากที่ไม่ได้โพสต์มานานนานครับท่านผู้ชม วันนี้มีโอกาส นำเรื่องราว ความเคลื่อนไหว ต่างๆมาให้ท่านผู้ชมหรือว่า FC ได้รับชมกันนะครับวันนี้ก็ มาเก็บเห็ดปลวกกันนะครับเห็ดปลวกเข้าดอ เห็ดปลวกเข้าดอโอ้ย ครับ ก็ต่อเลยนะครับพอดีเมื่อกี้มีสายเข้า นะครับก็เลย จุดบันทึกไปชั่วคราว ครับมาเก็บเห็ดปลวกเห็ดปลวกเห็ดปลวกเข้าดอนะครับ เห็ดปลวกเข้าดอ เห็ดปลวกเข้าดอเขาจะมีลักษณะ สีของเขาจะเป็น สีออกสีน้ำตาลไม่ใช่สีน้ำตาลสิเป็นสีคล้ำๆยังไง ดอกเล็กนะครับ จะไม่เหมือนเห็ดปลวกปีเห็ดปลวกปีหมายถึงเห็ดปลวกที่ออก ตามฤดูกาลตามปี เห็ดปลวกข้าวดอก็ออกตามฤดูกาลตามปีเหมือนกันครับแต่เขาจะออกหลังจากที่เห็ดปลวกใหญ่หรือว่าเห็ดปลวก ปีออกแล้วนะครับเขาจะออกประมาณเดือน กันยานะครับแต่ปีนี้น่าแปลกนะครับ ปีนี้น่าแปลกมาออกเดือน สิงหา นะครับเดือนสิงหายังไม่ถึงกลางเดือนเลยมาออกเดือนสิงหาปกติแล้วเห็ดปลวกข้าวดอจะออกตอนน้ำตอนฝนตก ชุก หนาแน่น เห็ดปลวกข้าวดอก็จะออกนะครับ แต่นี่มาออกแบบนี้ ไม่รู้ว่า ธรรมชาติเป็นยังไงไม่รู้นะครับ ธรรมดาถ้าเห็ดปลวกข้าวดอออกแล้วก็หมายถึงการฤดูเก็บเกี่ยวใกล้จะมาแล้วนะครับนี่ข้าวยังไม่ตั้งท้องเลย แต่เห็ดปลวกข้าวดอก็มาออกแล้วก็เลย ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ฤดูกาล ตามโบราณนี่เรา สังเกตหรือว่าเรา ดูไม่ได้เลยในปัจจุบันนะครับ เหมือนฝนจะตกก็ตกไป เหมือน แดดจะออกก็แดดน้ำท่วมฝนมาน้ำท่วมหลาก หลาย นะครับแต่วันนี้ยังไงก็ตามนะครับมาเก็บเห็ดปวก นี่ตอนเช้าไม่เจอนะครับ พอจะ ตอนเช้ามาเลาะดูแล้วก็ไม่เจอนะครับไม่มีนะครับแต่พอจะเอางัวออกนะครับเอางัวออกล่ามออกผูก มาเจอเห็ดปลวกก็เลยต้องกลับไปเอาถัง นะครับ กลับไปเอาถังมาเก็บ เห็ดปลวกนี่ครับ อาจจะเป็นดอกจะดอกไม่ใหญ่นะครับลักษณะของเขาดอกไม่ใหญ่ดอกสีคล้ำๆครับ ก็เก็บคนเดียวนะครับเก็บไปด้วย มองซ้ายมองขวาด้วยกลัวคนอื่นจะมาเก็บด้วย <laughs> กลัวคนอื่นจะมาเก็บด้วยครับพี่น้องครับ โอ้ย เว้าไทยหลายก็เจ็บคางกะไตพี่น้อง ก็เลยได้วกมาเว้าภาษาบ้านเฮานี่ละเนาะแน่ ผสมกันไป ผสมผเสสมเสกันไปนะครับ ให้ท่านผู้ชมให้ FC ได้ดูด้วยกันนะครับ การเก็บเห็ดปลวก โอ้โห มันรู้สึกว่ามันตื่นเต้นนะ ถ้าเราไปหานะครับ ถ้าเราไปหามันจะตื่นเต้นมากๆ เลย ตื่นเต้นยังไง ตื่นเต้นหนึ่ง เมื่อเจอแล้วกลัวคนจะมาเก็บด้วยนะครับ กลัวเขาจะมาเก็บด้วย ก็เกิดการตื่นเต้น เก็บมองซ้ายมองขวา ไม่พูดไม่จานะครับ ถึงได้เอา พ่อใหญ่กี้ก็ถึงได้เอามาพากย์เสียงเอาไงครับ ถึงได้มาพากย์เสียงเอานี่ เพราะเราพูดไม่ได้นะครับ เวลามีรถ ถ้าไปเก็บอยู่ในข้างถนน ข้างทางนะครับ มีรถผ่านมาเราก็ต้องหลบหมอบไม่ให้คนเห็นนะครับ เพราะถ้าเขาเห็นเขาจะมาเก็บด้วย ส่วนแบ่งมันจะมีส่วนแบ่งนะครับ การได้มันก็จะไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามีคนมาร่วมเก็บด้วยนะครับ นี่คือวิถีชีวิตของบ้านๆ ชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านเรานะครับ ที่ใช้ชีวิตตาม เขาเรียกอะไรอะ ใช้ชีวิตแบบหากินตามธรรมชาตินะครับ อาหารเกิดตามธรรมชาติ อาหารตามฤดูกาล เห็ดปลวกนี่เป็นเห็ดที่ขึ้นชื่อทุกภาคของประเทศนะครับ มีรสชาติดีนะครับ มีรสชาติดี ถ้าใครได้ลิ้มลองแล้วจะติดใจ มีรสกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ยังมีสรรพคุณทางยาด้วยนะครับ ก็เลยชอบกันนะครับ ก็เลยชอบกัน มันจะมีเห็ดปลวกจะมีหลายอย่าง เห็ดปลวกพานจะเป็นดอกสีน้ำตาล ดอกใหญ่นะครับ เห็ดปลวกปีก็สีน้ำตาลเหมือนกันนะครับ ก็ดอกใหญ่เหมือนกัน แต่เขาจะออกเป็นกลุ่ม เห็ดปลวกพานก็ออกเป็นกลุ่มเหมือนกันนะครับ เห็ดปลวกแต่ละเห็ดปลวกนี่ออกเป็นกลุ่มทั้งนั้นแหละนะครับ ก็เห็ดปลวกพาน เห็ดปลวกปี เห็ดปลวกตาก เห็ดปลวกตากจะออกใน เขาเรียกอะไร โพนปลวก จอมปลวก ที่มีโพนปลวก ที่มีจอมปลวกอยู่ตรงนั้นน่ะ เขาจะออกข้างๆ นะครับ ก็คือเห็ดปลวกตาก อันนี้ก็จะออกในช่วงเดือนปลายสิงหานะครับ ไปปลายสิงหากันยาเนี่ย ฝนใกล้จะหมด ช่วงนี้ฝนจะมามาก ไม่ใช่ฝนใกล้จะหมด ถ้าฝนใกล้จะหมดต้องเป็นเห็ดปลวกเข้าดอกนะครับ ตาม